สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิป random นะคะ กับหัวข้อ เขากำลังคิดอะไรเกี่ยวกับคุณ เขาคนที่คุณนึกถึงอยู่ในตอนนี้นะคะกำลังคิดอะไรเกี่ยวกับคุณอยู่ กำลังงอนกันอยู่หรือเปล่า คุณกำลังงอนเขาอยู่หรือเปล่า อืม หลังจากที่ เขาอดทนมานาน ผู้อ่านรู้สึกว่าคุณสองคนอาจจะอยู่ในช่วงห่างๆกันไหม หรือบางคนไม่ได้คุยกันมาสักพักแล้ว หรือว่าเลิกลากันไปแล้วก็มีนะ บางคนบางคู่ ห่างๆกัน ไม่คุยกัน ไม่ค่อยได้เจอกัน หรือว่าคุยกันน้อย อยู่ในอาการงอนกันเคืองกันอยู่อะไรอย่างเงี้ย หลังจากที่เขาอดทนกับความรู้สึกนี้มานาน อดทนกับความรู้สึกคิดถึง คิดถึง แต่ว่า ก็ยังมีอาการงอน มีอาการ เอ่อ มีอีโก้ค้ำคอนะคะ งอนแต่ไม่อยากง้อ เอ่อ คิดถึงแต่ก็ไม่อยากง้อก่อน งอนด้วย น้อยใจด้วยอะไรแบบเนี้ย หลายอย่าง แล้วเขาก็พยายามอดทนที่จะไม่ ไม่เป็นฝ่ายง้อหรือไม่เป็นฝ่ายทำอะไร แต่สุดท้ายเนี่ยมันเหมือนกับว่า ก็รู้แล้วล่ะว่าความรู้สึกนี้เนี่ยมันคือความคิดถึง มันคือความ โหยหา มันคือความรู้สึกอึดอัด ที่ ที่ทนมานานแล้วที่แบกมันไว้มานานแล้วอ่ะ อืม แล้วก็รู้แล้วว่าตัวเองเนี่ย รักคุณ รักคุณมากแค่ไหน ต่อให้ห่างกันนานแค่ไหนเนี่ย ความรู้สึกก็ยังคงอยู่ที่คุณ คุณก็ยังอยู่ในใจเขาอยู่ เขาก็ยังไม่ได้ปล่อยคุณไปไหน ยังไม่ได้ทิ้งความรู้สึกที่มีให้กับคุณ โอ้ ยังคงรักยังคิดถึงยังห่วงใยอยู่ แล้วก็อยากจะมาขอโอกาส อยากมาขอโอกาสคุณอีกครั้ง แต่ก็ไม่แน่ใจว่า คุณจะยังยินดีต้อนรับ ยังอยากจะรับความรักจากเขาอยู่ไหม เขามีคิดนะว่าเขาจะมาง้อคุณ อยากจะมาง้อแล้วล่ะตอนเนี้ย ต่อให้เมื่อก่อนเนี่ย จะอีโก้ขนาดไหน เมื่อก่อนจะอดทนขนาดไหน ไม่ยอม ไม่ยอมง้อ ไม่ยอม ขอโทษ ไม่ยอมขอคืนดี ต่างฝ่ายต่างตั้งแง่ใส่กัน แต่ตอนเนี้ย เขาอะรู้ใจตัวเอง ว่าเขาต้องการอะไร เขารักคุณ เขาคิดถึงคุณ เขาอยากมาง้อคุณ แต่เขาก็กลัวว่าคุณน่ะ จะไม่ต้องการเขาอีกแล้ว เขากลัวว่าคุณอาจจะตัดเขาไปแล้ว เขา เขาค่อนข้างมีความกลัวคุณนะ เขาเหมือนกับรู้สึกว่าคุณอาจจะยังโกรธเขาอยู่ หรือคุณ คุณดูแบบตึงๆอะค่ะ ดูเหมือนไม่ ไม่ค่อย ไม่ค่อยอะไรกับเขาแล้วอะ เอ่อ อาจจะดูดุดุหรือบางคนเขาอาจจะเห็นคุณ คุณโพสโซเชียลหรือเปล่า คุณโพสอะไรลงโซเชียลไหมที่เป็นการบ่งบอกว่า เหมือน เหมือนคุณ move on แล้ว เหมือนคุณไม่แคร์เขาแล้วอะไรอย่างนี้ไหมอ่ะ เพราะเท่าที่ดูอ่ะ ลักษณะของเขามีความ มีความ กังวล มีความกลัวคุณอยู่ กลัวความคิดของคุณ กลัวว่าคุณจะ จะตัดเขาออกอ่ะ กลัวว่าถ้าเขามาง้อมาขอคืนดี แล้วคุณจะแบบว่าไล่ตะเพิดเขาไป คือฉันไม่สนใจเธอแล้วไปให้พ้นอะไรอย่างเงี้ย เออ กลัวหน้าแตกอะไรอย่างนี้ด้วย อืม ไม่รู้ว่าคุณไปทำอะไรไว้หรือว่าพูดอะไรไว้หรือเปล่า หรือบางคนก็อาจจะมีการโพสต์โซเชียลอะไรอย่างเงี้ยนะคะ Passion เขาคิดถึงคุณมากนะตอนเนี้ย แต่ไม่บอกให้รู้หรอก ไม่ไม่แสดงความรู้สึก ไม่แสดงอาการให้รู้ เขาเองก็ทำตัวนิ่งๆเหมือนกันเนาะ ปิดบังซ่อนเร้นความรู้สึกเอาไว้ ผู้อ่านคิดว่าที่เขาปิดบังอ่ะ เพราะเขาเพราะเขาคิดว่า คุณอาจจะไม่สนใจเขาแล้วหรือเปล่า เหมือนเหมือนกลัวเสียหน้าอะไรอย่างนี้ด้วย กลัวเสียหน้ากลัวหน้าแตก กลัวโดนไล่ตะเพิด กลัวกลัวโดนปฏิเสธอะไรอย่างเงี้ย เขาก็เลยต้อง กักกักเอาไว้ก่อน อืม จะแสดงอาการอะไรมากก็ไม่ได้ กลัว กลัวเสียฟอร์มอะไรอย่างเงี้ย เออ เผื่อออกตัวแรงแล้วคุณก็ ไม่ไม่สนองตอบ คุณเกิดแบบปฏิเสธเขาอะไรอย่างเงี้ย เขาก็ เสียหน้า หน้าแตก separation sadness missing you thinking about you นะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณสองคนห่างกันจริงๆด้วย separation แล้วมันมีความเศร้า เขารู้สึกเศร้า เขารู้สึกเสียใจ เขารู้สึกคิดถึงคุณมากๆ ถ้าจะ จำกัดความของไพ่ทั้งหมดทั้งมวล หรือว่าจำกัดความความหมายของคลิปนี้นะ สิ่งที่เขากำลังคิด เขาคิดอะไรเกี่ยวกับคุณอยู่ ผู้อ่านรู้สึกถึงคำว่าคิดถึง คิดถึงมากที่สุด เขาอาจจะคิดอะไรต่างๆมากมายเกี่ยวกับคุณอย่างที่ผู้อ่านได้พูดไปอ่ะ ได้เล่าไป แต่ คำหนึ่งที่มันมันมันโผล่ออกมา หรือที่ผู้อ่านรู้สึกอยู่ในหัวตอนเนี้ย มันคือคำว่าคิดถึง คิดถึงมาก อืม อยากเจอ เขาอยากเจอคุณ อยากนัดเจอ อยากพูดคุย อยาก อยากคุยกันแบบสบายๆอะค่ะ อาจจะแบบ นัดไป ร้านกาแฟไปคาเฟ่กินขนมอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็คุยกันแบบสบายๆ เป็นไงบ้าง สบายดีไหม มีความสุขดีหรือเปล่า แบบถามสารทุกข์สุขดิบทั่วไปอะไรอย่างนี้ก่อน อืม เริ่มจากอาจจะกลับมาสร้างความสัมพันธ์ใหม่ เริ่มต้นกันใหม่ ค่อยๆเป็น ค่อยๆไปอะไรอย่างนี้ก็ได้อะ สิ่งที่เขาคิดนะนะ สิ่งที่เขาอยากจะทำ คือขั้นแรกก็คืออยากเจอคุณให้ได้ก่อน เจอคุณได้เจอคุณ แล้วก็ได้พูดคุยกันแบบ อาจจะยังไม่ต้องแบบ เฮ้ยฉันคิดถึงเธอฉันขอโทษฉันขอขอคืนดีขอกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ไหมอาจจะไม่ใช่ขนาดนั้นแต่อาจจะเป็นการนัดคุยนัดเจอแล้วก็แบบเออเป็นไงบ้างสบายดีไหมแล้วคุยเรื่องทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนเหมือนเพื่อนเพื่อนเก่ามาเจอกันอืมแล้วก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่อยๆคุยค่อยๆจีบกันอีกครั้งหนึ่งอารมณ์จะประมาณนี้ นะ สิ่งที่เขาคิดเอาไว้ อยากจะแบบกลับเข้ามาใหม่แหละแต่ว่าค่อยๆกลับเข้ามาทีละนิดทีละนิด อืม โอเค ประมาณนี้นะคะจบการอ่านไพ่แล้วขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกันแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ